อิตาลีอังกฤษเจ้ากันไป สวัสดีแล้วกันนะครับ ก็พาทุกท่านมาพบกับการวิเคราะห์กันเกมการแข่งขันกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะไปกันที่ศึกยูโร 2024 นะครับ รอบคัดเลือก นัดแรกของกลุ่ม C นะครับ เป็นการปะทะกันของแชมป์เก่าและก็รองแชมป์เก่านะฮะในยูโร 2022 นะครับ ก็อิตาลีพบกับอังกฤษนะครับผมที่สโมสรของนาโปลีนะครับผมสตาดิโออาร์มันโดมาราโดน่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าสำหรับ เจ้าบ้านนะครับของทีมชาติอิตาลีนี่ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับผม ล่าสุดก็แพ้เยอรมันมาในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกมา 5-2 เลยนะฮะ ทางด้านของกุนซือมันโชนะครับโรเบโตมันชินีนี่นะฮะก็นี่ต้องบอกว่าเรียกนักเตะติดธง ติดทีมชาติได้ถึง 30 คนเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยนะครับดาวดังนี่มากันเพียบเลย แล้วก็ข่าวดีในนัดนี้ก็คือไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับยัง ถึงแต่จริงๆนะอิตาลีเรียกมาเยอะขนาดนั้นถึงจะบาดเจ็บก็น่าจะมีทดแทนกันได้สบายเลยนะฮะมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทางอิตาลีแล้วกันนะครับเป็นทางด้านของดอนนารุม่านะครับผมแล้วก็ ดิลอเรนโซนะครับอาเชบี้นะครับโรมันโยลี่นะครับอาสเปนาโซล่านะครับรวมถึงจอร์จินโยแล้วก็บาเลล่าเวลติแล้วก็เคียซ่ามาเตโอปริตาโนแล้วก็ทางด้านกรีโฟนะครับผม มาดูทางด้านของอังกฤษกันแล้วกันนะครับฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดนี่ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผมล่าสุดก็ชนะ อิหร่านมา6-2นะครับสนามกลางในศึกฟุตบอลโลกนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าทีมชาติอังกฤษก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็เข้า ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของ ลีกยุโรปแล้วก็ในโลกด้วยนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับทะลุถึงรอบ4ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้อาจจะต้องเช็คฟิตของสเตอร์ลิงแล้วก็ทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับมีอาการป่วยนะครับสำหรับแฮนเดอร์สันนะครับก็ที่เหลือก็ยังลงสนามก็ได้ครบอยู่นะครับเอามาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามดีกว่านะครับก็เป็นทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผมคายวอลเกอร์สโตนฮาร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอว์ดิแคนไรส์นะซาก้าจูดเบลลิงแฮมเจมส์มาดิสันแล้วก็ฟิลโฟเดนรวมถึงแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งด้วยแล้วกันนะครับผม ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับคู่นี้เจอกันทีไรนี่ส่วนมากจะออกไปทางเสมอซะเยอะ นะครับผมกินกันไม่ลงเป็นทีมใหญ่ด้วยอิตาลีก็เป็นทีมที่เน้นแท็กติกเล่นเกมรับอยู่แล้วด้วยนะฮะอาจจะทำให้มีผลงานทางเสมอเยอะนะครับผมแต่ว่าที่เจอกันเมื่อ ปีที่แล้วนะครับผมเป็นทางอิตาลีชนะไปด้วย1-0นะครับผม ใน รายการยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับผม สำหรับเกมนี้ผมมองว่าน่าจะเสมอกันไปแล้วกันนะครับอาจจะเล่นแบบ play safe play safe หน่อย เพราะว่าเอาจริงๆนะอิตาลีนี่ก็ห่าง ถ้วยใหญ่ๆไปนานแล้วล่าสุดก็ไม่ได้เข้าบอลโลกด้วยก็ห่างไป แหมก็ไม่ได้เข้ามาในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะฮะก็น่าจะ อังกฤษน่าจะดูดีกว่าแต่ผมมองว่าอาจจะเสมอกันนะครับเชื่อในเกมรับของอาซูรี่แล้วกันอิตาลีนะฮะก็อ่ะ นี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในการวิเคราะห์ในเกมหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ